ไม่ได้เป็นเรื่องกลัว การตายหรืออะไรเลยนะแต่เป็นเรื่องคิดถึงลูก
อืม
พอเขาสัมภาษณ์ว่าเออแล้วกับลูกได้เจอไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าช่วงนี้ยิ่งยิ่งพอมีมีคนมาเอ่อ แบบมีตามมีอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยิ่งเจอลูกไม่ค่อยได้เพราะว่าต้องห่างก่อนเนาะเพื่อความปลอดภัยใช่ไหมคะเพราะเราไม่รู้ใครคิดอะไรยังไง
อืม ค่ะ
เอ่อด้วยด้วยด้วยมาตรการของการดูแลดูแลของของแบบคนที่โดนโดนอะไรอย่างเงี้ยโดนเป็นเป้าหมายอย่างเงี้ย
ค่ะอืม ๆ
เราก็จะไม่ไปใกล้คนที่เรารักเนาะเอาพูดกันอย่างนี้เนาะเพื่อว่า
อ๋อ
วันนี้เป็นไปตามไปตามกฎเป็นตามหลักแล้ว มันก็ยิ่งทำให้เรารู้สึกคิดถึงลูกแค่นั้นแหละมันก็เลยแบบน้ำตาไหลขึ้นมาว่าเออเราคิดถึงเขานะเพราะลูกคนเล็กเพิ่งแปดเดือนเองอะ
อืม อืม อืม
เออแล้วเราก็เลยคิดถึงเขาแล้วเราก็ทีนี้แต่แต่เราก็รู้ว่าณวันนี้เรากำลังทำอะไรอยู่ไว้รอเหตุการณ์ดีขึ้นหรืออะไรดีขึ้นเดี๋ยวเราค่อยว่ากันพยายามบุ๊กวันว่าถ้าวันไหนต้องต้องอยู่กับลูกจะพยายามไม่ไม่ไม่ไปไหนไม่รับสายหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ ค่ะ
ขอเวลาให้เขาหน่อยอะแค่ครึ่งวันอะไรอย่างเงี้ยก็ยังดี
อืม ค่ะ แต่ว่าอีกข่าวหนึ่ง ก็คือว่าแม่โดนสอดแนมเหรอคะ ยังไงแม่ มันฟังแล้วดูน่ากลัวนะคะ
เอออันนี้อันนี้เนี่ยอันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ที่ทางแม่กับทีมงานเองก็ไม่ทราบ
อืม
ต้องต้องต้องบอกอย่างนี้ก่อนคือมีมีสี่คนมาถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายวิดีโอ โดยที่เราไม่รู้นะว่าโดนถ่าย
ค่ะ
แล้วผลปรากฏว่าทหารเองเนี่ยแหละเป็นคนที่จับสังเกต
เออ
คือเขาอาจจะเรียนด้านนี้มาเนาะ
ค่ะ
ก็เลยจับสังเกตว่าคนแปลกๆเขาก็เลยไปขอค้นมือถือของคนไทยสี่คนนี้ค่ะ
อืม อืม
นะคะแล้วผลปรากฏว่าเจอรูปและคลิปวิดีโอที่ถ่ายฐานของแม่เนี่ยโดยรอบ
ฮะ
อืม
ที่สุรินทร์ใช่ไหมคะ?
ทั้งรูปและคลิปใช่
เออ
ทั้งรูปและคลิปโดยรอบสองมือถือด้วยนะไม่ใช่มือถือเดียวด้วย
เออ
คือเวลาหนูเจอเนี่ยสมมติว่าหนูไปเจอเอ่อบ้านลิซ่าอย่างเงี้ย
ค่ะ
หนูก็คงแบบถ่ายถ่ายถ่ายเซลฟี่ตัวเองถูกไหม
อา ค่ะ
อ่าอ่าเราก็จะแบบถ่ายถ่ายเซลฟี่ตัวเองอุ้ยถ่าย
ถ่ายคู่ถ่ายอะไรงี้ไหม?
ถ่ายอุ้ยอุ้ยเอ้ยนี่นี่รถของลิซ่าหรือเปล่าเอาถ่ายเซลฟี่หน่อยหรือถ่ายเป็นคลิปภาพเต็มๆหน่อยหรืออะไรหน่อยแต่คงไม่เดินถ่ายวิดีโอโดยรอบปะ
อืม อืม ใช่ มันผิดสังเกตค่ะ
เออหนูคงไม่วนไปหลังบ้านปะ
ค่ะอืม
เออแต่แต่อันเนี้ยแต่อันเนี้ยแล้วใช้สองมือถือเลยอ่ะ โดยที่ไม่ได้มีป้ายรูปแม่เลยนะถ้าอย่างเป็นครัวตอนสตงอย่างเงี้ยทุกคนจะรู้หมดว่านี่ครัวแม่บุ๋มนะเอ่อทุกคนก็จะมาแบบเอ้ยเนี่ยวันนี้มาเยี่ยมที่ครัวแม่บุ๋มนะแต่แม่บุ๋มไม่อยู่นะหรืออะไรเงี้ยก็ถ่ายเซลฟี่กันไปมันก็อีกเรื่องนึงถูกไหมลูกแต่อันเนี้ยไม่ใช่
อืม ค่ะอืม ค่ะ อืม
ทหารเป็นคนผิดสังเกตแล้วเขาก็เลยไปขอตรวจทีมงานแม่ถึงไปรู้จากทหารอีกทีหนึ่งก็ตาม
เออ
ไปเดินดูว่าเพราะทหารถามว่ารู้จักไหม
อืม
เออก็คือตามทีมงานเราไปคุยไปเจออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยได้แบบเอ้าทำไมถ่ายแบบนี้เนาะทางทหารก็เป็นคนขอลบ
ค่ะ อืม ค่ะ ก็ ก็สันนิษฐานไปว่ามาแบบว่าสอดแนมแหละ แต่แม่บุ๋มไม่กลัวเหรอคะ เจออย่างงี้อะ
ไม่แล้วแม่ยังเล่นมุกตลกเลยหรือเขาเป็นแฟนคลับแม่จริงๆหรือเปล่าเราดีใจเราอยากได้แฟนคลับ ยังเล่นมุกตลกไปอยู่เลย
<chuckles> โธ่
เขาอาจจะรักฉันมากก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเธอเธออย่าไปว่าเขาสอดแนมเขาอาจจะรักฉันจริงๆด้วยสถานภาพของบุ๋มก็เปลี่ยนไปเนาะพอมาเป็นโฆษกจิตอาสาสปทกเนี่ยมันก็เหมือนเปิดหน้าเปิดศึกค่ะแล้วเราก็โพสต์โพสต์แบบแย้งกับทางกัมพูชาทุกวัน
แต่ว่า โอ้ ค่ะ
ข่าวข่าวการตายดิฉันก็มีรายวันแล้วตอนนี้นะคะดิฉันก็
เออ
เออเออน่าจะอายุยืนไปสี่ร้อยปีแล้วอะนะคะตอนนี้นะคะเพราะแช่งกันทุกวันเลยก็เลยกลายเป็นว่าทางทางผู้ใหญ่เองก็เตือนมาบอกว่าเอ้ยยังไงก็คุณบุ๋มก็ระวังตัวอย่างน้อยก็เวลาไปไหนอย่าแจ้งว่าอยู่ตรงไหน
อืม ค่ะ
อ่ะ
อืม
อันตราย
ค่ะแสดงว่าความอันตรายที่
แค่นั้นแหละ
ที่ตำ อ่า ทหารบอกนี่ไม่ใช่แค่ในสุรินทร์ใช่ไหมคะ คือแม่มาใช้ชีวิตกรุงทงกรุงเทพก็ต้องระวัง
ใช่ใช่ใช่ก็ต้องมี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 พี่ที่เป็นการ์ดดูแลตลอดประกบตลอดค่ะ
อ๋อ ค่ะ อย่างงี้แล้วตัวแม่บุ๋มหวั่นใจไหมคะ หรือว่าเราก็สู้เต็มที่แหละ
โอ้เราลงสุดตัวตั้งแต่ก่อนมีการปะทะแล้วอ่ะ
อืม
ตั้งแต่ก่อนได้สอบเอ่อตำแหน่งโฆษกอะไรที่ด้วยซ้ำอ่ะ
อืม
เราใส่สุดตัวมาตั้งนานแล้วอ่ะไม่กลัวอยู่แล้ว
ค่ะ
เราเราเราให้ชีวิตนี้แม่พูดแล้วไงกี่ครั้งที่หนูเจอแม่แม่ก็จะพูดคำเดิมนะแจ็คกะลีนว่า
อืม
แม่ให้ประเทศชาติเต็มเต็มทั้งจิตวิญญาณแม่เลยบอกเลยแม่ให้หมดสุดตัวแล้วแม่ก็ไม่เคยถอยด้วยในในตรงจุดนี้ดังนั้นดังนั้นณวันเนี้ยถ้าจะตายก็ตายอย่างสมศักดิ์ศรีบอกเลย
อืม ค่ะ อืม อุ๊ย แม่บุ๋มไม่ตายหรอก โอ๊ยแข็งแกร่งขนาดนี้
โอ้ยไม่ตายหมอดูหมอดูทุกคนบอกฉันอยู่ยาว ยาวมากฉันเลยใส่เธอฉันเลยใส่สุดแรงบอกเลยฉันเลยกล้าใส่เธอจริง
<chuckles> โอเคค่ะ
ไม่งั้นตอนช่วงตอนช่วงซิ่งมอเตอร์ไซค์ฉันจะกล้าบิดได้ยังไงเมื่อหมอดูบอกไม่ตายโหงฉันบิดเลยจ้ะ
เออ ๆ ความเชื่อแม่บุ๋ม แม่บุ๋มก็พูดเล่นพูดหัวเนาะ เออ เออ นะคะ แต่แม่บุ๋มแบบพอมันเกิดเรื่องราวอย่างงี้
ค่ะ
คือแบบพูดตรง ๆ นะแม่ สามีแบบเคยบอกว่าให้แม่บุ๋มหยุดไหม หยุดเถอะ อะไรเงี้ย
ไม่ค่ะไม่ค่ะสามีใส่ให้เต็มยิ่งกว่าค่ะสามีบอกไปเลยค่ะเดี๋ยวเขาเลี้ยงลูกเอง
ฮะ อุ๊ย ค่ะ
จริงเพราะต้องเข้าใจก่อนว่ามันมันมันตั้งแต่ก่อนที่ก่อนที่เราเราจะเปิดตัวว่าเรามาลงในพื้นที่ด้วยซ้ำอ่ะถูกไหมแม่ไปตั้งแต่วันที่หกอ่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมคะเออไปก่อนปะทะปะทะยี่สิบสี่นะลูกแม่ไปอยู่กันตั้งแต่วันที่หกแล้วทำไมถึงลงทุนกับการทำบังเกอร์ซึ่งการที่แม่จะจำนองที่ดินในวันนั้นแม่ต้องให้ผัวแม่เซ็นนะ
อืมๆ อ๋อ
ถูกไหมเขารับรู้ทุกอย่างเขารู้ว่าแม่ใส่สุดสุดตัวและสุดกำลังแค่ไหนแต่เขาเชื่อว่าในสิ่งที่แม่คิดและสิ่งที่แม่อยากทำเนี่ยมันมันเป็นยังไง
อืม อืม
เขารู้เขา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 ยอมอ่ะหมายถึงว่าเขายอมแล้วเขาเชื่อเขายอมเซ็นชื่อในวันนั้นแล้วแล้วก็ที่สำคัญก็คือเอ่อคุณพ่อเขาเป็นทหาร
อืม อืม เพราะพี่ก๊อตเป็นทหารด้วย
ใช่พ่อพี่ก็เป็นทหารดังนั้นเขาก็เลยอินกับเรื่องนี้ไม่ต่างจากแม่เลยค่ะดังนั้นเขาก็เลยบอกว่าใส่ให้สุดตัวเพราะว่ามันไม่ใช่ว่าชีวิตคนเราสักชีวิตหนึ่งน่ะจะได้มีโอกาสทำอะไรเพื่อชาติแบบนี้
อืม อืม
โดยเฉพาะผู้หญิงอย่างแม่ต้องบอกว่าโดยเฉพาะผู้หญิงอย่างแม่ที่หันไปตรงชายแดนหันซ้ายหันขวาเอ้าทหารล้อมตัว
ค่ะ
เอ่ออาสากู้ภัยของฉันล้อมตัวแต่ไม่มีผู้หญิงยืนตรงนั้นเลยสักคนยกเว้นฉันเนี่ยฉันต้องภูมิใจนะ
อืมค่ะก็คือจะทำหน้าที่ตรงตรงนี้เต็มที่แต่ว่ามันก่อนหน้านี้มันมีเรื่องแบบทหารเครียดอะแม่เอาอย่างนี้เราในฐานะอะทุกคนยกให้เป็นแม่บุ๋มเป็นแม่ของทุกคนอยู่ละทหารนะคะแล้วแบบจะแบบคลี่คลายหรือว่าอืม
จริงๆแล้วถ้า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 วันนั้นน่ะน้องเขาได้เราได้รู้เรื่องนะนะแล้วเราขอได้คุยกับน้องเขาสักนิดนึงนะน้องเขาไม่ต้องยิงตัวตายเลยอ่ะ
อืม คือจริงๆในในใน
เออจริงๆเราอยากเราเสียดายมากอ่ะเราเสียดายมาก
อืมในค่ายทหารมันมีความเครียดแบบนี้เกิดขึ้นอยู่ใช่ไหมคะพี่บุ๋ม
มีอยู่แล้วมันมีอยู่แล้วมันไม่ใช่ว่าทหารทุกคนเนี่ยจะได้จะจะจะมีสภาวะจิตใจที่แบกรับทุกสิ่งทุกอย่างได้
อืม
แต่ในความรักของชาติของเขาอ่ะในความรักเนี่ยรักศักดิ์ศรีของความเป็นทหารมันก็มีเช่นเดียวกันถูกไหมคุณไปดูถูกว่าทหารมาทำไมมาดูอะไรอย่างเงี้ยมันก็มันก็คนความโกรธมันก็เกิดขึ้นอ่ะแต่มันก็ไม่ควรที่จะไปยิงใคร
อืม อืม
อ่าถ้าพูดเรื่องนี้นะมันก็ต้องพูดให้มันให้มันเป็นเน้นในความจริงว่า
อืม ค่ะ
ทหารเขาก็รักศักดิ์ศรีของเขาเขามาลำบากกันขนาดนี้เขาห่างบ้านเขาคิดถึงบ้านขนาดนี้แล้วยังจะต้องมาโดนด่ามันก็ไม่ใช่เรื่องแต่
อืม อืม
มันก็ไม่ใช่เรื่องที่เราจะไปยิงใคร
อืม
นั่นอ่ะมันต้องมันก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายค่ะ
อืมค่ะแต่เราก็ทำหน้าที่ทุกอย่างเต็มที่นะแม่บุ๋มทั้งแบบสุขภาพจิตสุขภาพกายสุขภาพท้องของน้องๆทหาร
ใช่
อืม
ใช่ก็เลยก็เลยเราเราเองก็มีเคลียร์แต่ว่าเราก็ดูแลได้ไม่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 เต็มที่ทุกฝ่ายแต่เพราะว่าเราก็ไม่ใช่แม่ทัพภาคเนาะเอาพูดตรงๆเนาะ
อืม
เราก็ได้แต่ดูแลน้องๆทหารที่เรารู้จักในในแต่ละพื้นที่อะค่ะ
ค่ะอีกอันหนึ่งหลายคนสงสัยมากไอ้เรื่องศูนย์เนี่ยค่ะจะยุบไม่ยุบ <chuckles> ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าจะยุบ
อ๋อเอางี้เล่าที่มาก่อน
เออ
อ่ะเล่าที่มาก่อน คือคือท่านภูมิธรรมเนี่ยนะคะคุณภูมิธรรมเนี่ยเขาพูด ให้สัมภาษณ์สื่อลักษณะที่ว่าเป้าหมายของของทางของทางระดับประเทศเนี่ยก็คือให้ให้สถานการณ์มันสงบสุขและเมื่อสถานการณ์สงบสุขแล้วเนี่ยมันก็หมายถึงว่าก็ไม่มีความจำเป็นที่ต้องมีสปสก
ค่ะอืม
จุดเริ่มต้นมันมาจากจุดนั้น
ค่ะอืม
จุดเริ่มต้นมันมาจากจุดนั้นที่ท่านให้สัมภาษณ์แบบนี้แต่เพียงแต่ว่าการเขียนข่าวอาจจะเขียนแค่
อืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นึกภาพออกใช่ไหมคะทีนี้เนี่ยก็มีการสรุปจากพี่เม่นอีกทีนึงโฆษกนะคะโฆษกของทางนั้นอีกทีนึงก็เลยยิ่งไปตอกย้ำว่าสปทกจะถูกยุบใช้คำนี้แต่ไม่ได้บอกว่าเมื่อสถานการณ์สงบเมื่อไหร่
ค่ะ ค่ะ อื
อ่ะเพราะการมีสปทกนั่นหมายถึงเหตุการณ์ยังไม่สงบไง
ม ค่ะอืม
เออคนก็เลยบอกว่าด้วยความที่แฟนคลับแม่บุ๋มก็เยอะเอาพูดตรงๆกันตรงๆคนก็จะบอกอ้าวแม่เพิ่งรับหน้าที่ได้แค่สองวันจะมายุบสปทกฉันได้ยังไง
อืม
เออเออซึ่งแต่ก่อนเนี่ยคำว่าคำคำว่าสปทกเนี่ยหลายคนบอกมีทำไมก็ไม่รู้ข่าวสารก็ช้าก็โดนด่ากันเยอะอยู่
ค่ะ
แต่พอปีเออแต่พอปีแม่ผมไปก็ภาพก็จะเปลี่ยนว่าอ้าวสปทกต้องมีอยู่นะ
อืมอืม
เพื่อได้สู้ได้ส่งข่าวสารตียังฝั่งยายมาลีบ้างฝั่งทางฝั่งกัมพูชาบ้างนะสปทกสิอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นภาพที่ที่ที่ทำให้คนในทีมสปทกมีรอยยิ้มมากขึ้นเอาพูดกันตรงๆ
ค่ะอืม
นะฮะ ก็ก็ก็ยังจะยืนยันว่า วันหนึ่งสปทกยังไงก็ต้องโดนยุบ
อืม
อาเคลียร์กันอย่างนี้ก่อนนะคะยังไงสปทกต้องโดนยุบเพราะอะไรเราก็ไม่ต้องการให้มีปัญหาชายแดนยืดเยื้อ
ค่ะ
เพราะชาวบ้านไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กินไม่ได้นอนดีๆเอ่อไม่ได้ทำงานนะคะร้านรวง
อืม อืม
ก็ต้องปิดพืชผลทางการเกษตรก็เก็บเกี่ยวไม่ได้เด็กนักเรียนเองก็ไม่ได้เรียนหนังสือ
อืม
ดังนั้นวันหนึ่งมันต้องหยุดสงครามอ่ะควรจะหยุดเพื่อให้ประชาชนได้กลับมาลืมตาอ้าปากได้ใช้ชีวิตของพวกเขาในพื้นที่นะในพื้นที่สีแดงตรงนั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เพียงแต่ว่าเมื่อไหร่ไม่รู้แต่เมื่อเมื่อเหตุการณ์สงบยังไงวันหนึ่งสปทกก็ไปแต่อยากจะบอกพี่น้องประชาชนทุกคนว่าไม่ต้องห่วงบุ๋มปนัดดาคนนี้ยังจะอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมยังจะเป็นบุ๋มปนัดดาเหมือนเดิมไม่ว่าจะมีสบทกหรือไม่บุ๋มยังทำหน้าที่และดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในทุกความเดือดร้อนเหมือนเดิมไม่ว่าจะน้ำท่วมตึกถล่มหรือจะอะไรก็ตาม
อืม
บุ๋มยังทำหน้าที่ตรงนี้เหมือนเดิมไม่ต้องห่วงค่ะ